สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมออฟฟิศใหม่ของยูซาน่าค่ะออฟฟิศเรานะคะ ใหม่นะคะ สวยแล้วก็โมเดิร์นสุดๆเลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ทุกท่านก็จะเจอกับโซนจุดบริการของเราค่ะ ซึ่งมีนะคะทีม Customer Service ค่ะ แล้วก็ทีม Warehouse นะคะ ของเราคอยต้อนรับทุกท่านค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถสมัครนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ แล้วก็รับสินค้าได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่นะคะ ทุกท่านค่ะสามารถมาใช้นะคะ ในการเขียนใบสมัครนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ตรงนี้เปรียบเหมือน co-working space นะคะ ของครอบครัวยูซาน่าค่ะ และนี่ค่ะคือห้องประชุม Training Room ของเราค่ะ ซึ่งนะคะสิ่งที่มีใหม่นะคะที่เรามีเอาไว้ให้กับทุกท่านค่ะ คือจอ LED ค่ะ และที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะ คือกล้องนะคะถ่ายทอดสดค่ะ ที่ทุกท่านนะคะจะสามารถเห็นการ training นะคะ ในห้องเห็นบรรยากาศในห้องค่ะ เรียกได้ว่าไม่พลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของยูซาน่าค่ะ ทุกท่านจะได้ความรู้แล้วก็ได้รับชมบรรยากาศของห้อง training นี้ตลอดเวลาแน่นอนค่ะแล้วก็มาต่อกันนะคะ อันนี้นะคะคือห้องประชุมย่อยของเรานะคะ2ห้องด้วยกันค่ะ เพราะว่ายูซาน่าของเรานะคะ คิดถึงลูกค้าเสมอค่ะ เราเลยสร้างห้องประชุมย่อยนะคะ ให้กับทุกท่านค่ะ มาถึงโซนนี้ค่ะ มั่นใจว่าต้องเป็นมุมโปรดของ brand partner ของเราแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ เป็นจุดที่ทุกท่านนะคะ มานั่ง chill นะคะ มานั่งเบรกกันค่ะ จะเห็นวิวนะคะ แบบพาโนรามานะคะ relax กันสุดๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรายังมีนะคะ มุมกาแฟอร่อยๆนะคะ เอาไว้บริการทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ กำลังทำอะไรอยู่คะ เมนูโปรดอะไรคะอเมริกาโน่
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
และก็มาถึงจุดสุดท้ายของเราค่ะ นี่คือห้องประชุมหลักของเราค่ะ ทุกท่านนะคะก็จะได้เห็นนะคะ ห้องประชุมสวยๆของเราค่ะ เห็นวิวพาโนรามาเหมือนเดิมค่ะ และที่สำคัญที่อยากจะอวดทุกคนมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจอทีวีอัจฉริยะนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาลองใช้กันนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ สามารถวางแผนองค์กรนะคะ ประชุมอะไรกันได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เขียนจอได้เท่านั้นค่ะ ยังสามารถประชุมออนไลน์ได้แบบทุกระบบเลยค่ะ นี่คือความทันสมัยนะคะของห้องประชุมใหม่ที่เราเตรียมไว้ให้กับ brand partner ของเราทุกท่านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับออฟฟิศใหม่ของ USANA ประเทศไทยค่ะ สวยแล้วก็มีพลังมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะไม่ใช่แค่ที่ทำงานนะคะของทีม USANA เท่านั้นค่ะ แต่คือที่สำหรับ brand partner และก็สมาชิกทุกท่านค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ พาผู้มุ่งหวังนะคะ ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆของ USANA ค่ะ พาทีมงานนะคะ มาประชุมมาวางแผนงานกัน หรือว่ามารับพลังบวกได้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าทุกมุมของที่นี่ค่ะ USANA ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้มาสัมผัสได้มาทำงาน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ